ห้องเรียนม.1/7 กำลังช่วยกันทำห้องใหม่ ทำอย่างปราณีตงดงาม งดงามจริงๆครับคนนี้ งดงาม คนนี้กำลังปราณีตกับการเช็ดกระจก เช็ดอะไรได้เน่ามาก
โอ้ยเฮียนี่กูสายเช็ดเผื่อเขาไม่เปียก
เน่ามาก เอาไป
มาครับผมมาครับผม
ห้องเรียนอันสะอาด
ยาวเราคุณจริงบอกไก่
กระจกเอาออกไปทำความสะอาดหมดแล้ว กระจกกระจก แม่ให้ทำอะไร
กำลังทำใจ
กลับมากลับ
มีพวกนี้แหละพวกผู้ชายอ่ะทั้งห้องเลย
เอาไปลงไปหน่อยดิ
กำลังปานีตทำอะไรเอ่ย
ทำกังเหรอ
ใครนี่อากล้องมันนี่อากล้อง อากล้อง ใครครับใคร เอาแล้วผู้กันกูล่ะ มาแล้ว
ให้ลง
กูคนตกไม่ทันแล้วกูคนตก
กูอยากทาสีเขียว
ไอ้พวกนี้มันทำความสะอาดห้อง
ช่วยกูอ่ะเพราะหนูไม่เต็ง
นั่นแหละก็กำลัง
กู ไม่เอาก่อน
เอาไปล้างก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยมาทำไม่งั้นมัน ถ่ายรูป ของอะไร
อันนี้นั่งอู้งาน
นักอู้งานแล้วเขาไม่อู้งานบอก
แป๊บเดียวเนี่ยอะไรหลายนาทีแล้วหลายนาที
ไหนที่อาแฮมกูอยู่ไหน อันนี้ครับเขาเรียกว่าตุ๊ดทาสีลองหน้าตุ๊ดหน่อย
เย้ ทำไมต้นปลานี่เกิน เลอะแล้วบอยเลอะแล้วมึงเลอะแล้วมึง
กลับมาที่พี่เรา อาแฮมทีเด็ด แขนกล้องแพนก็ไม่ได้อาปอ ซูม ซูมซูม เอ้ยตุ๊ดนี่ก็อู้งานอีกโอ้
วิดีโอละค่ะ
อีตุ๊ดอู้งาน ไหนอะตองทำอะไรมั่งอะตองหรืออะไร อุ้ยเหี้ยหน้าจอเตะ
สกัดครับสกัดจากน้ำต้มแท้ครับบริสุทธิ์ครับสกัดจากน้ำต้มแท้บริสุทธิ์ครับ มีต้มหัวในครับโอ้ สกัดแท้ครับสกัดแท้ของแท้ต้อง
มีส้มอยู่ข้างในนะครับ ตาอะไรเอ่ยตา
ตาครับยี่ห้อครับยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรวะ
โอบุ
คีนิ่งยี่ห้อคีนิ่งครับ โอโบคีนิ่ง
สกัดโดยเฉพาะครับเฉพาะงานอดิเรก
เราถ่ายมาเลยครับสองคน เขาเรียกว่าเด็กทำงานเสร็จแล้ว